สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะเมื่อคืนนะคะปู้ดูรายการเกี้ยแซบนะคะเขาพาไปชิมร้าน อะไรนะน้อย ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้าน อ๋อรู้แล้วค่ะยำ After ยำที่พัทยานะคะเขามีเมนูที่น่ากินมากเป็นเมนูยำไข่แดงนะคะ ยำไข่แดงเค็มแต่ว่ามันเป็นไข่แดงเค็มแบบดิบแบบนี้เลยเนาะ ทีนี้ปู้เป็นคนที่ไม่กินของดิบนะคะทีนี้จะทำให้ไข่แดงตัวนี้สุกก่อนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไข่แดงนะคะ อันนี้คือมันเป็นน่าจะเป็นไข่แดงจากไข่เป็ดนะ ไข่แดงค่ะจะมีความคาวมากฉะนั้นวิธีการลดความคาวนะคะก็เป็นเดี๋ยวจะใช้แบบเดียวกันกับที่ปู้ ใช้ทำเปี๊ยะนะคะใช้ทำขนม นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะใช้แอลกอฮอล์นะคะเดี๋ยวปู้ใช้เป็นวิสกี้นะคะ ก็จะคลุกนะคะ ก็เดี๋ยวราดลงไปบนไข่แดงนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เหล้าเนี่ยคือถ้าเผื่อเราใช้เหล้าแบบถูกๆนะคะก็จะใช้เป็นพวกเหล้าขาวเหล้าอะไรก็ได้เนาะ แต่ใช้เป็นเหล้าวิสกี้เป็นเหล้ารำอะไรได้หมดเลยค่ะ เหล้าพวกนี้นะจะทำให้ลดกลิ่นคาวของไข่นะคะหลังจากที่เคล้านะคะเข้ากันแล้วปู้จะนำไปอบนะคะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีเพื่อให้ไข่แดงสุกนะคะเดี๋ยวก็ เตรียมไว้สำหรับการไปทำยำแซ่บนะคะน้ำยำเดี๋ยวจะเพิ่มน้ำยำ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำปลาร้านะคะในน้ำยำนะคะกลายเป็นน้ำยำแซ่บปลาร้านะคะ เครื่องเคล้านะคะอาจจะไม่ครบนะคะแต่ว่าผักปูก็ไม่มีนะคะปูมีแค่ ใบขึ้นช่ายนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปภูเก็ตแล้วเนาะแล้วก็ ไม่ได้ซื้อของเตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะมีไข่แดงเค็มที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ5 นาทีอันนี้จะใส่ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ11ลูก แล้วก็มีหมูยอนะคะมีหมูยอมีใบขึ้นช่ายมีหอมแดงแล้วก็มีพริกนะคะแล้วก็นี่เป็น น้ำยำค่ะ คลิปน้ำยำปู้ทำไว้ 2-3 คลิปแล้วนะคะเข้าไปดูได้นะคะอันนี้ทำใส่ขวด เก็บแช่ในช่องฟรีซนะคะได้นานประมาณ 6-7 เดือนหรือเป็นปีได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาร้าไหมค่ะ น้ำยำเรานะคะเดี๋ยวปู้จะใช้ประมาณสัก2 ทัพพีนะคะ น้ำยำ2 ทัพพีแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ แวะไปเอาช้อนมาชิมค่ะ ปวบ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ คือด้วยน้ำยำนะคะตัวเบสน้ำยำเราอร่อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้น้ำปลาร้าดีๆมาใส่นี่โอ้โห ใครชอบกลิ่นปลาร้าแรงๆนะคะจะลองเลือกยี่ห้อที่ตัวเองชอบก็ได้แต่ปู้ชอบยี่ห้อไหมเพราะว่ากลิ่นเขาไม่แรงมากนะคะ จัดใส่จานค่ะ ไม่ได้จัดอะไรเลยนะ <laughs> แค่เทใส่จานเฉยๆ โอ้ยหิวข้าวเดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หมูยอก็ดี ไข่แดงก็เลิศนะคะ บางคนก็อาจจะชอบแบบเอาน้ำเยอะๆนะคะเจิ่งนองเจิ่งนองนะแต่ว่าปู้ไม่ใช่สายซดน้ำนะคะ เพราะอย่างพวกยำพวกนี้รสชาติมันค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็เค็มนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องความเค็มอยู่ด้วยนะคะไม่สามารถคือไม่ใช่เป็นสายซดน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครชอบหรือใครเป็นสายซดน้ำนะคะก็ใส่น้ำยำใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเพิ่มจากสูตรตรงนี้ไปอีกอันนึงเลยค่ะน้ำจะได้เจิงๆก็จะดูน่าทานนะคะแต่ว่าปู้ชอบแบบนี้ค่ะ มาม่าค่ะ มาม่า Oriental Kitchen นะคะรสผัดไข่เค็มอันนี้เห็น ใน YouTube นะคะเขาทำกัน เห็นน้องเคนะคะ เห็นช่องของน้องเคเขารีวิวได้น่าสนใจมาก นะคะปู้ก็ไม่เคยลองเมื่อเช้าเลยไปตามล่าหาในเซเว่นใกล้บ้านที่อุบลเนี่ยนะคะ ก็เจออยู่3ซองนะคะจัดมาหมดเลยแสดงว่าขายดีมากๆเลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ มันเป็นมาม่าแบบแห้งนะคะ รส salted egg นะคะ รสผัดไข่เค็ม มาม่า Oriental Kitchen นะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะเดี๋ยว จะต้องต้มเส้นก่อน แค่เส้นนี้ก็หน้าตาดูไม่เหมือนมาม่าปกติแล้วนะปู้ไม่เคยกินนะคะ ดูแพ็กเกจจิ้งดูซองแล้วดูไฮโซไฮโซ หลังจากที่ต้มเส้นจนนิ่มแล้วนะคะแล้วก็ไปเดรนน้ำออกนะแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงค่ะ ก็จะมีน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็เป็นตัวอันนี้น่าจะเป็นผงไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวใส่ไปหมดซองเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สีสันน่ากินนะ แต่ไม่รู้รสชาติโอเคหรือเปล่านะคะก็ลองทำกันดูเดี๋ยวปู้ลองชิมแป๊บหนึ่ง ออกเค็มๆหวานๆ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัวเส้นนะคะเส้นก็จะเป็นสไตล์แบบ เกาหลีนะคะ เส้นจะเป็นเส้นใหญ่กว่า บะหมี่บ้านเราแล้วก็เป็นหนึบๆนะคะเหมือนที่เรากินบะหมี่ซองของเกาหลีพวกรสเผ็ดที่เขาฮิตๆกันนะคะ เค็มๆหวานๆนะคะ น่าจะถูกใจคนที่ชอบ รสชาติแบบออกหวานนิดนึงนะคะ มีหน้าพวกเด็กวัยรุ่นเขาถึงชอบกันนะคะก็แต่ก็โอเคค่ะไม่ใช่ว่าหวานมากมาจนกินไม่ได้ไม่ถึงขั้นรับไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นโอเคค่ะ ก็ถือว่าอร่อยดีนะคะกับมาม่าตัวนี้ค่ะ ซองสวยไฮโซแล้วค่ะ